สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขนะครับรถ Honda Brio นะครับ รถคันนี้เปลี่ยนกล่อง Ecu มานะครับ ตอนนี้ที่ติดปัญหาก็คือเวลาบิดกุญแจ on หน้าปัดนะครับ สังเกตนะครับ ไฟลูกกุญแจกระพริบนะครับ ถ้ากระพริบแบบนี้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เนื่องจากติดระบบ immo นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลงทะเบียนให้ใหม่นะครับ โปรแกรมผ่านตัวระบบ โอ บี ดี นะครับผม ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immo นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ จากทีแรกนะครับ เสียบกุญแจบิด on นะครับ ไฟลูกกุญแจสีเขียวกระพริบนะครับ ตอนนี้ไฟลูกกุญแจก็ดับลงเรียบร้อยนะครับ ระบบ immo สมบูรณ์นะครับ คันนี้ท่อไอเสียไม่มีนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ เสียงจะดังนิดนึงนะครับ เสียงท่อจะดังนะครับ ทดสอบนะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ เปลี่ยนกล่อง Ecu มาใหม่นะครับ หรือติดปัญหาระบบ immo นะครับ มีบริการทำถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ครับ